สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาครับ กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ของคนเกิดวันเสาร์ครับ ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ ไพ่ Judgment จะพูดถึงข่าวดีที่คนเกิดวันเสาร์รอคอยนะครับ นี่คือช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาใครเจอวิกฤตการณ์ต่างๆ ใครเจอปัญหานะครับ ในการทำงานนะครับ หรืออุปสรรคต่างๆ นี่คือช่วงเวลาที่ดวงชะตาการงานของท่านนั้นจะฟื้นตัวนะครับ เรื่องดีๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองครับ คนเกิดวันเสาร์ครับ ดวงชะตาการงานกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ Princess of Words นะครับ ไพ่ ผู้รับใช้แห่งคทาครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะครับ และสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ คนเกิดวันเสาร์นะครับ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะ ก้าวไปข้างหน้าและเติบโตในสายอาชีพนะครับ ในสิ่งที่ท่านต้องทำในการงานของท่าน ผ่านการเรียนรู้ผ่านการทำบางสิ่งบางอย่างนะครับ นี่คือช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะได้ทำในสิ่งใหม่ๆนะครับ เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่าง เป็นอะไรที่อาจจะใหม่สำหรับท่านนิดนึงนะครับ แต่ว่าหากท่านทุ่มเทแรงกายแรงใจและก็เต็มที่กับมันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าสิ่งเหล่านั้นนะครับจะพาท่านไปสู่เป้าหมายในดวงชะตาการงานของท่านอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะใครก็ตามที่กำลังเปลี่ยนงานแล้วจะได้งานนะครับ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในดวงชะตาการงานของท่านด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เปลี่ยนงานก็จะพูดถึงเรื่องของการได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆ หน้าที่สำคัญนะครับ แล้วก็หน้าที่นี้นะครับ ถ้าท่านทำได้ดีมันก็จะพาท่านไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมนั่นเอง Ace of Cup นะครับ ไพ่ หนึ่งถ้วยนะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่บทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีที่รอคอยโอกาสดีๆนะครับ ใครสมัครงานไว้ รองานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานอย่างที่บอกนะครับในตอนต้น และที่สำคัญนะครับ หลายๆท่านเองนะครับจะมองเห็นช่องทางในการที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสในดวงชะตาการงานนะครับรวมถึงบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้คนเกิดวันเสาร์นั้นมีความสุขมากขึ้นทุกข์ใจน้อยลงกับปัญหาต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันเสาร์นั่นเองนี่คือช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นนะครับ เรียกได้ว่าสามารถจะ ยิ้มได้ กว้างกว่าทุกทีเกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นเองนะครับเพราะว่ามีความสุขมากขึ้นการงานกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นครับเอาละครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับถ้าท่าน กำลังเป็นคนหนึ่งที่กำลังท้อใจแล้วก็รู้สึกหดหู่กับปัญหานะครับ หรืออุปสรรคในดวงชะตาการงานของท่านในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากบอกว่าไพ่ที่ขึ้นมานั้นจะพูดถึงในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาการงานของท่านไปอย่างสิ้นเชิงที่เหลือก็คือตัวท่านแล้วว่าจะลุกขึ้นมาสู้ไหมจะเข้มแข็งพอไหมกำลังใจยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับสู้ๆและเอาใจช่วยในทุกๆดวงชะตานะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้นะครับด้วยดีนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะครับในดวงชะตาการงานนะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์กันบ้างครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ การเงินคนเกิดวันเสาร์กับไพ่ห้าดาบนั้นจะพูดถึงคนเกิดวันเสาร์เองนะครับมีปัญหาเงินขาดมือหมุนเงินไม่ค่อยคล่องนะครับการเงินเนี่ยมีปัญหาหลายๆท่านเองนะครับมีปัญหากับคนในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเรียกได้ว่าผิดใจกับคนในเรื่องเงินก็ว่าได้หลายๆท่านเองเจอเรื่องของภาระปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินนะครับพอมาถึงช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนี้ครับคนเกิดวันเสาร์นะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นกำลังจะฟื้นตัวครับแปดคทาจะพูดถึงการเงินที่เรียกได้ว่าหมุนเงินคล่องขึ้นนะครับมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสนะครับในการที่จะสร้างรายได้นะครับหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างนะครับเพื่อให้มีรายได้เสริมนะครับหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ ส่งผลกับดวงชะตาการเงินแล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์การเงินจะดีขึ้นแล้วก็การเงินนั้นคล่องตัวขึ้นนะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับไพ่เจ็ดคทาจะพูดถึงบทสรุปในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์นะครับช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าท่านพยายามให้มากนะครับอดทนต่อสู้ดิ้นรนให้มากนะครับ โชคจะเข้าข้างท่านแต่มันจะเป็นลักษณะของโชคที่มาพร้อมกับความพยายามนะครับเช่นถ้าท่านจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะครับแล้วท่านไม่แน่ใจว่ามันจะสำเร็จไหมขอเพียงแต่ท่านเลือกตัดสินใจที่จะลงมือต่อสู้ลงมือทำนะครับ ท่านจะมีเหมือนกับว่าจังหวะดีๆโอกาสดีๆที่เข้ามาช่วยให้งานนั้นหรือสิ่งนั้นสำเร็จแล้วก็ กลายเป็นรายได้กลายเป็นโอกาสของท่านนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าจะมีจังหวะชีวิตที่ดีมีจังหวะดวงชะตาการเงินที่ดีเข้ามานะครับสนับสนุนคนเกิดวันเสาร์มันจะไม่เหมือนกับโชคลาภนะครับมันจะเป็นลักษณะของโชคที่เราต้องเอาเหงื่อเราไปแลกนะครับเอาพลังกายพลังใจพลังสติปัญญาเราไปแลกแบบนี้นะครับคือจะไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้มาเปล่าๆแบบโชคลาภนะครับแต่ก็เรียกได้ว่า น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็ว่าได้นะครับอย่างที่บอกครับไพ่เจ็ดคทาจะเตือนให้คนเกิดวันเสาร์นะครับนี่คือช่วงเวลาที่คุณนั้นต้องลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหนึ่งดิ้นรนฟันฝ่าอุปสรรคทางการเงินของคุณนะครับอย่าลืมนะครับคนเกิดวันเสาร์นะครับนี่คือช่วงเวลาที่การเงินของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นทีนี้ก็ต้องมาดูว่าแล้วกำลังใจของคุณพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะดีขึ้นหรือยังนะครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาการเงินครับของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอาใจช่วยทุกท่านให้ฟันฝ่าวิกฤตการณ์นะครับในดวงชะตาการเงินของท่านไปได้ด้วยดีนะครับและอาจารย์ปอคนเปิดดวงเชื่อว่าถ้าท่านมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ยังไงแล้วท่านจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับและอย่าลืมสุดท้ายนี้คิดถึงเรื่องการเก็บออมไว้บ้างนะครับคนเกิดวันเสาร์นะครับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับมีเงินแล้วอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปแล้วดวงชะตาการงานผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์กันครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ครับไพ่ห้าเหรียญจะพูดถึงสถานการณ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนเกิดวันเสาร์นะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนั้นไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่เหมือนทำบางสิ่งบางอย่างหล่นหายไปในความสัมพันธ์นะครับเหมือนมีความเงียบงันมีความเงียบนะครับเลือกที่จะไม่พูดเก็บบางสิ่งบางอย่างไว้นะครับแล้วก็เป็นความอึดอัดใจหรือว่าเป็นความไม่สบายใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เก็บไว้ในใจนั่นเองนะครับไพ่สามถ้วยจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นกำลังจะฟื้นคืนนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น พูดถึงการคืนดีพูดถึงการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ดีๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์และคู่รักก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาความรักของคุณนั้นดีอยู่แล้วนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนั้นพัฒนาไปในทางที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเรียกได้ว่าดีมากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับหกคทาจะพูดถึงนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์เรียกได้ว่าคุณนั้นจะมองเห็นข้อดีบางอย่างที่คุณนั้นไม่เคยมองเห็นไม่เคยได้รู้ในตัวของคนรักของคุณผ่านสถานการณ์บางอย่างนะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนี้นั่นเองครับสำหรับคนโสดครับคนโสดนี่คือช่วงเวลาที่คนโสดที่บางท่านนะครับเรียกได้ว่าอาจจะมีปัญหามีความทุกข์ใจหรือว่าผิดหวังกับความรักมาหลายครั้งหลายครา ครั้งนี้เป็นครั้งที่ความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับมีเกณฑ์ที่จะสมหวังสักทีสำหรับคนโสดนะครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าใครกำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับอยู่ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนจากโสดนะครับเป็นมีเจ้าของนะครับนี่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถเอาชนะใจคนที่คุณชอบพอได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะครับนี่คือช่วงเวลาที่คุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจตามงานเลี้ยงงานสัมมนา งานปาร์ตี้หรือว่าตามที่ชุมนุมชนหรือว่าตามที่ที่คุณนั้นไปทำกิจกรรมนะครับต่างๆของคุณหรือว่างานอดิเรกของคุณต่างๆนะครับคุณจะพบเจอคนที่คุณถูกใจและคนที่ใช่สำหรับคุณในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แหละครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาความรักครับของคนเกิดวันเสาร์ครับเอาใจช่วยคนเกิดวันเสาร์ในทุกๆดวงชะตาทุกๆความสัมพันธ์ครับก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับในช่วง แปด จนถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตาครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ